หมื่นไมค์พระเอกเต้ยพงศกรควรหลินนางเอกมิ้นท์ชลิดา พร้อมด้วยอาต้าเดี่ยวสุริยนต์ร่วมงานวันเกิดน้องแก้วแก๊ปชนกสุดา จัดเต็มบรรยากาศความน่ารักอบอุ่น เป็นการรวมตัวนักแสดงเกือบ full team มาอวยพร ยิ้มแย้มสดชื่น แต่ก็ไม่วายอดีตแฟนเก่าอย่างรุจรวีพลอยชิดจันทร์โผล่มาร่วมงานด้วยเหมือนกัน แถมยังสร้างเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ให้พ่อรองแม่ก้อยนางเอกมิ้นท์ตั้งรับเกือบไม่ทัน แต่บอกเลยว่างานนี้มีคดีพลิกเสิร์ฟเซอร์ไพรส์อีกหลายแมตช์จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนรอติดตามได้ในซ่านเสน่หาค่ะ
งานวันเกิดแก้ว
เอาใช่
อ่างานวันเกิดแก้วครับแต่ว่า
แต่แก้วโดนแย่งซีน
<laughs> ใช่ครับคือแบบเราพาลลิตามาให้ของขวัญแก้วเราก็วางแผนด้วยจะมาสู่ขอเขาแต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกนั้นครับก็คือคนนี้ครับ
อ๋อนี่คุณเตรียมมาสู่ขอกันเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้ทุกคนมาแบบทำลายรุ้อย่างเดียวเลยอ่ะ
แต่เขาก็ไม่เบา
คนนี้ strong สุด รอดูเซอร์ไพรส์ของลลิตาว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไร เหมือนอึ้งไหมคะ เหมือนอึ้งไหมคะ
อึ้งครับผมเองก็อึ้งเหมือนกันครับอึ้งตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
ก็อึ้งตั้งแต่อ่านบทแล้ว
เออ
ถึงพริกถึงขิงแน่นอนเนาะ
ซ่านเสน่หาครับผม